ต้องวางแผนพอดแคสต์ให้ความรู้ทางการเงินส่วนบุคคลเป็นเรื่องง่ายสำหรับคุณกับเกดพิชยาพัาที่ปรึกษาทางการเงิน AFPT สวัสดีค่ะอินิีต้อนรับเข้าสู่เงินทองต้องวางแผน EP ที่44ค่ะคุณอยู่กับเกดพิชยาพั์ทอง4ีเกดการสร้างความสุขให้กับตัวเองไม่ใช่การสรรหาสิ่งต่างๆเพิ่มเข้ามาทำให้เรามีความสุข มากยิ่งขึ้นนะคะแต่มันคือการตัดลดละบางสิ่งออกออไปจากชีวิตบ้างระดับความสุขก็จะเพิ่มขึ้นได้ในทันทีอีพีนี้นะคะก็จะมาพูดคุยในเรื่องของการเพิ่มความสุขให้กับตัวเองโดยการตัด5เรื่องนี้ออกไปค่ะก็5้าเรื่องนี้นะคะก็เป็นเรื่องที่ง่ายๆนะคะแต่เราอาจจะมองข้ามไปค่ะก็มาดูกันนะคะว่ามีเรื่องอะไรบ้างข้อแรกเลยนะคะงดรับข่าวสารในด้านลบค่ะเราก็รับข่าวสาร วันต่แต่ละวันนะคะก็เยอะแย,ยะมากมายในทุกช่องทางนะคะโดยที่ไม่รู้ตัวด้วยนะคะอย่างเช่นตื่นมาเนี่ยเราเปิดมือถือนะคะเราเช็คลายนะคะเราเช็คลายเช็คข้อความที่ว่ามีใครส่งข้อความถึงเราไหมเนี่ยในไลน์ก็มีหน้าฟีดข่าวนะคะเด้งป๊อปอัพขึ้นมาหรือบางทีเราก็ไปอ่านเว็บอ่านอะไรไว้นะคะบางทีเราก็ไปกดออตอบรับโนติไว้ก็มีข่าวเด้งขึ้นมาอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ก็คือในช่องทางหนึ่งนะคะหรือบางคนนะก็ ก็อยู่อยู่บ้านหรืออยู่ที่ทํางานโดยการอาจจะเปิดนะคะเปิดทีวีเอาไว้เปิดข่าวหรือฟังข่าวเปิดวิทยุเปิดอะไรก็ตามนะคะก็การเราเราจะเคยชินนะคะกับการกับการรับข่าวสารที่ที่เราปล่อยให้มันมีการฟีดขึ้นมาว่าวันนี้มันมีข่าวอะไรบ้างสมมติในในพาร์ทหนึ่งหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงเนี้ยก็จะมีข่าวต่างๆไหลเข้ามานะคะวันหนึ่งก็จะมีรอบข่าวหลายรอบนะคะบางคนก็เปิดทีวีทั้งวันเลยอย่างเงี้ยนะคะ การปล่อยให้ให้ข่าวสารต่างๆเข้ามาเรื่อยๆนะคะโดยที่ไม่ได้คัดกรองเนาะแล้วมันก็บางครั้งเนี่ยเราก็เรา,เราต้องมีเผลอมีอารมณ์หงุดหงิดไปด้วยนะคะหรือหรือมันมีอารมณ์ขุนโมเป็นตะกรในความรู้สึกโดยที่ไม่รู้ตัวเลยะคะ่ะเพราะว่ามันทีเราก็รับสื่อในด้านลบนะคะเพราะว่าช่องข่าวเนี่ยมันจะเสนอข่าวที่มันเป็นด้านความรู้สึกลบให้กับเรามากกว่าความรู้สึกบวกนะคะเพราะว่า ก็คือสาเหตุมาจากคนน่ะสนใจฟังข่าวด้านด้านร้ายมากกว่าข่าวด้านดีนะคะก็ม like, ันก็เป็นเรียกว่าเป็นความนิยมที่ที่คนรทาสื่อเขาก็จะรู้อยู่แล้วว่าเรื่องอะไรที่มันเป็นเรื่องแบบจริงๆเกี่ยวกับความเสียหายกับในในเชิงในเชิงลบบางครั้งคนจะให้ความสนใจมากกว่าเรื่องในเชิงบวกนะคะดังนี้ความความนิยมปจิตวิทยาแบบนี้ก็ทําให้สื่อต่างๆเน้นประเด็นในเชิงลบเช่นข่าวอุบัติเหตุข่าวคนทําร้ายกันนะคะบางครั้งข่าวก็ บางข่าวเนี่ยเสนอให้คนติดตามต่อเนื่องเป็นหลายสัปดาห์เลยนะคะจนทําให้บางครั้งเนี่ยเราก็มีอารมณ์ร่วมโดยที่เกิดการถกเถียงในครอบครัวก,ก็มีนะถ้าเกิดว่ามีความเห็นไม่ตรงกันนะคะก็อยากจะนําเสนอในมุมนึงนะคะว่าไม่ใช่ทุกที่ที่เราไปมันจะมีอุบัติเหตุหรือมันจะเกิดอันตรายตลอดเวลานะคะหรือว่าคนที่เราไปเจอก็ไม่ได้เป็นโจหรือเป็นคนขี้โกงตลอดเวลาก็คือการระมัดระวังเนี่ยก็ไม่ประมาทก็เป็นเรื่องที่ที่ควรทําอยู่แล้วนะคะแต่ว่าบางครั้งเนี่ยการรับข่าวทําให้เรารู้สึก มีอารมณ์ดิ่งบางเรกในแง่ร้ายนะคะเผลเอๆก็เป็นคนก้าว้าวนะคะก็คือมีความหดหู่แบบที่ไม่รู้ตัวะคะ่ะบางทีก็รู้สึกว่าโลกไม่น่าอยู่แล้วก็ล้อมรอบไปด้วยความไม่ปลอดภัยนะคะบางเรื่องที่ที่เราเราเป็นเราเจอเราก็อาจจะคิดว่ามันต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้แน่เลยในเชิงเชิงร้ายเชิงลบนะคะหรืออย่างเช่นโซเชียลมีเดียเนี่ยนะคะเราเราถ่ายโทรศัพท์ไปเรื่อยๆนะคะดูฟีดดูอะไรต่างๆเนี่ยบางครั้งเราก็ต้องอ่าน โพสคอมเมนต์ Post, comment, ความคิดลบจากคนที่เรียกว่าหลากหลายที่มาค่ะหลากหลายวุฒิภาวะนะคะถ้าอย่างใน f c e e o o o เนี่ยมันก็ยังเป็นระบบเพื่อนเนาะก็เราก็อาจจะเลือกไม่ค่อยดูหรือเห็นน้อยลงสําหรับเพื่อนที่แบบชอบชอบบน่นชอบนู่นชอบนี่เราก็อาจจะไม่อยากดูมันก็ทําได้นะคะแต่ว่าอย่างอย่างอย่างโซเชียลอื่นๆนะคะอย่างเช่นทวิตเตอร์อย่างเงี้ยนะคะจะมี่าหลายคนเล่นทวิตเตอร์เนาะ บางครั้งเราก็จะอ่านอ่านคอมเมนต์ยอะไรต่างๆซึ่งซึ่งมันไม่ค่อยมีที่มาหรอกว่าคนที่ที่เขียนอันนั้นเป็นใครบางทีถ่ายฟีดฟีดไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยบางครั้งก็หลุดหลุดเข้าไปในวงของคอมเมนต์ที่มันไม่ค่อยไม่ค่อยน่าอ่านอ่านแล้วไม่สบายใจยอย่างเงี้ยนะคะบางครั้งก็ต้องวางไปเลยนะคะเออหรืออย่างอย่าง Facebook ก็จะมีเพจมีคอมเมนต์ใต้เพจนะคะบางครั้งก็คนก็ถกเถียงกันเราเลือกได้อะคะ่ะเอออย่างอย่างการเปิดเปิดข่าวที่มันไหลๆเข้ามาที่เราไม่ได้เลือกอ่ะ แล้วก็ไปฟังโดยที่เราไม่ได้เลือกก็อันนั้นก็อาจจะต้องเลือกช่องที่ฟังนะคะบางช่องก็คือเป็นทั้งช่องทอนโยบายช่องเลยไม่ควรจะไปฟังเลยเพราะว่ามีแต่ข่าวแบบเนี้ยทั้งนั้นเลยอย่างเงี้ยอันนั้นในแง่ของการที่เราไม่ได้เลือกแต่ว่าในการดูโซเชียลอะคะ่ะจริงๆแล้วเราเลือกได้เราเลือกเราเลือกไม่ดูได้นะคะเราเลือกไม่ดูได้แล้วก็ บางบางอย่างถ้าเราไม่เข้าไปดูมันก็ไม่มีระบบ AI ไในการซักเจอสอะไรคล้ายๆกันขึ้นมาค่ะแต่ด้วยความที่ว่าบางทีเราไปดูอะไรแบบนี้บ่อยๆอะค่ะมันก็จะมีซักเจสขึ้นมาว่าเหมือนระบบมันจับว่าเราชอบอะล้วก็จะวนอยู่อย่างนั้นอะไม่ดูก็ได้นะคะดังนั้นเนี่ยคำแนะนำก็คือว่าน่าจะเลือกนะคะเลือกเลือกเลือก,อกช่วงเวลานะจริงๆวันหนึ่งแค่แค่ชั่วโมงชั่วโมงในครั้งเดียวของ1วันนะคะจะเปิดอัปเดตข่าวอะไรก็ตาม ไม่ไม่ตกข่าวหรอกทันนะคะถ้าอันไหนมันดังจริงๆเนี่ยมันก็มันก็ได้รับรู้อยู่แล้วนะดูทนันอ่านทันนะคะไม่ต้องไม่ต้องดูทั้งวันก็ได้แล้วก็ดูเป็นแค่บางเวลานะคะแล้วก็เอาเวลาไปทําเรื่องอื่นๆนะในชีวิตมันมีเรื่องให้ทําตั้งหลายอย่างนะที่เป็นเรื่องออฟไลน์นะคะที่ท,ที่ที่ปิดจากสิ่งรบกวนแล้วก็สนใจคนรอบข้างสนใจงานตรงหน้านะคะมาทําออกกําลังกาย มาพูดคุยคนในครอบครัวหรือพัฒนา,านทักษะตัวเองในด้านต่างๆทําง,งานทําอะไรก็ได้งานอดิเรก็ได้นะคะหรือทาเวลาทํางานเราคงไม่ได้ฟังคายอยู่แล้วแต่ว่าเวลาว่างเราก็ทํางานอดิเรกอื่นๆที่มีประโยชน์กับตัวเองก็ได้นะคะก็จัดสรรเวลาในการในการรับข้อสารเล่นโซเชียลเราก็เลือกช่องทางนะคะ ที่เราจะติดตามด้วยนะคะบา,บางช่องบางสื่อก็ไม่ควรตามจริงๆนะคะแต่ว่าอันที่ส่วนหนึ่งเนี่ยคือเรื่องเรื่องของการอ่านคอมเมนต์บางทีอ่านคอมเมนต์นคมเมนเถียงกันเราก็ไม่ไหวจิตตกนะคะคือบางครั้งคนที่มาเขียนเรียกว่าเกรนคีย์บอร์ดอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้เขาผ่านความเจ็บปวดอะไรมาบ้างเนาะก็คือในชีวิตเราก็อาจจะไม่ได้เจอเรื่องเหล่านั้นแต่เราก็ต้องมาเจอเพราะว่าเรามาอ่านอะไรแบบเนี้ยนะคะเราก็ บางครั้งเราอินไปเรื่อยๆนะคะอินเหมือนเจอกับตัวเองเลยแล้วก็ดึงดูดให้เรื่องแย่ๆเกิดขึ้นกับเราก็ได้นะคั้งที่จริงๆมันอาจจะไม่ควรจะเกิดก็ได้นะคะดึงดูดเรื่องให้นี้เกิดขึ้นแล้วก็บางครั้งเราก็ไปให้ความสนใจกับเรื่องลบนั้นมากเกินไปเราดึงตัวเองออกมาดีกว่านะคะดึงตัวเองออกมาดีกว่าก็เป็นเรื่องง่ายๆอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่ทําไปไม่รู้ตัวนะคะถ้าข้อแรกเลยนะคะก็แค่งดนับข่าวสารในด้านลบก็สามารถเพิ่มระดับความสูงให้กับตัวเองไปได้แล้วนะคะข้อที่2ค่ะ ตัด20%เรื่องที่ไม่จําเป็นออกจากชีวิตคือจากกฎ8 0 2สิ่ิอะคะ่ะที่บอกว่าสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น80%น่ะจะมีผลมาจากต้นเหตุแค่20%เท่านั้นเช่นยอดขาย80%ก็จะมาจากนักขายชั้นครีมเก่งๆแค่20%่เนะคะในเรื่องของการใช้ชีวิตนะคะก็เรามีคําถามอยู่2คําถามนะคะว่าข้อที่1เนี่ยอะไรคือเรื่อง20%ที่ทําให้เราไม่มีความสุขนะคะข้อที่2อะไรคือเรื่อง20%ที่ทําให้เรามีความสุข คำว่า20%มันก็คืออะไรที่มันเป็นสัดส,ส่วนที่เล็กน้อยอะคะ่ะมีหรือไม่มีมันก็ไม่น่าจะมีผลนะคะแต่การมีอยู่มันมีผลกระทบแบบที่ไม่รู้ตัวนะคะเรื่องเล็กน้อย20%่สิบเรให้เราให้เรามีความสุขเนี่ยก็อาจจะเป็นแค่แบบเรื่องเล็กๆในวันหนึ่งที่ตื่นขึ้นมาตอนเช้าแล้ววันนี้เราสามารถออกไปวิ่งออกกําลังกายได้สูดอากาศบริสุทธิ์นะคะแล้วก็แบบทาให้วันนี้ทั้งวันของเราเนี่ยเป็นความสบายใจนะทาให้เรามีความมั่นคงทางอารมณ์ สามารถที่จะประเชิญเรื่องยากๆหรือตัดสินใจแก้ปัญหาเรื่องยากๆได้นะคะเนี่ยคือเรื่องเล็กน้อยมากแต่ว่าเป็นเครื่องแค่แ,คแบบไม่กี่นาทีไม่ชั่วโมงหนึ่งหรือครึ่งชั่วโมงในหนึ่งวันนะคะแต่ทําให้เราสามารถที่จะใช้ชีวิตที่ดีทั้งวันได้นี่คือเรื่องเล็กๆยี่สิบเปอร์ให้เรามีความสุขนะคะเรื่องยี่สิบเปอร์เซ็นต์ทำให้เราไม่มีความสุขก็อาจจะเป็นแค่เรื่องแบบเผลอไปรับปากกับ เพื่อนคนหนึ่งว่าเราจะไปร่วมงานเลี้ยงงานหนึ่งที่เราก็ไม่ได้อยากไปนะคะแล้วเราก็ไม่ใช่คนสําคัญของงานนะแต่เราก็เกงใจจากการขยันขยอข,ข,ของของ,ของเพื่อนที่ชวนเรารวมถึงเพื่อนคนนี้วิธีชวนของเขาเขาชวนใครก็ชวนในวิธีนี้ค่ะก็คือเขาก็จะชวนแบบว่าขยันขยอแบบนี้แหละแต่เราเป็นคนขี้เกงใจนะคะเสร็จแล้วพรับแบบรับปากไปแล้วเราก็ต้องมาเก็บความกังวลน,นี้ไว้เป็นอีกเป็นอาทิตย์เลยก่อนถึงวันงานไม่สบายใจเลยคิดทุกวันเลยซ้าๆซ้ำๆอย่างเงี้ยว่าเออไม่อยากไปอเลยเนี้ยนะคะเรื่องง่ายๆก็แค่แบบ รบกวนความกล้านะคะแล้วก็ปฏิเสธเข้าไปเลยว่าเราไม่สะดวจะไปแค่นี้เราก็พ้นจากความไม่สบายใจนั้นได้แล้วนะคะมันมีเรื่องเล็กๆมากๆในชีวิตแค่แบบบางอย่างนิดเดียวแล้วมันทําให้เราไม่สบายใจอะคะ่ะแต่เราก็ไม่ได้เรียกว่ามันอาจจะไม่ได้ไต,ต่ตองถึงต้นเหตุของความไม่สบายนั้นด้วยซ้ำแต่รู้สึกว่าวันนี้มันหงุดหงิดอารมณ์ขุน่นัมอะไรอย่างเงี้ยนะคะลองนึกดูบางครั้งก็เกิดจากสาเหตุอะไรที่แบบมันกําจัดง่ายมากะคะ่ะแล้วก็เป็นแค่20%ที่กำจัดออกไปแล้วก็ไม่ได้ผลกระทบอะไรมาก นะคะไม่ได้เสียหายเลยแต่ว่าอาจจะทําให้เ้อมีความสูงแบบใหญ่โตขึ้นมาก็ได้นะคะข้อที่3ค่ะก็คล้ายๆกับเรื่องกฎดสิ2 0่ะนะคะแต่ว่าอันนี้จะเจาะในเรื่องของการตัดคนท็อกซิกออกจากชีวิตค่ะข้อนี้ก็คล้ายๆกันก็คือว่าคนแค่20%ในชีวิตเราเนี่ย ะะก็จะมีผลถึง80%เราชีวิตของเราเลยนะคะก็คือคนใกล้ชิดเรานี่เองนะคะเราเขาบอกว่าเราคือคนค่าเฉลี่ยของคน5คนที่เราใช้ชีวิตร่วมด้วยใช่ไหมคะก็จะเป็นคนในครอบครัวหรือเพื่อนที่เราคบหาที่เป็นเพื่อนวง,วงที่เราสนิทนะคะทีนี้ในแต่ละวันของเราอะคะ่ะเราก็จะมีโอกาสได้สัมผัสกับผู้คนมากมายอยู่แล้วเพราะเราต้องทํางานนะคะไปติดต่อง,งานไปซื้อของเราก็ต้องมีโอกาสที่จะติดต่อคนที่มากหน้าหลายตานะคะที่เวียนเวียนเข้ามาเนี่ย เราก็มีโอกาสที่จะไปเจอคนท็อกซิกนะคะที่สร้างความหมุหงเนียคัญใจไม่สบายใจให้กับเราก็ได้ก็พึงระลึกไว้เสมอนะคะว่าเขาผูือคนวงนอกก็ดิวแค่เรื่องที่เป็นทุลาให้เฉยแล้วก็สกัดอารมณ์ออกมาเนาะอย่าไปเป็นอารมณ์กันมันมากแล้วก็ดิวแค่เรื่องที่ต้องดิวแล้วก็ผ่านมันไปอย่าเก็บมาเป็นอารมณ์เพราะว่าเขาก็แค่คนที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปอะคะ่ะแต่ถ้าเกิดว่าคนท็อกซิกมาในรูปแบบของคนใกล้ชิดเช่นเป็นคนในครอบครัวนะคะหรือเป็นเพื่อนร่วมงานหัวหน้าง,งานหรือลูกน้องเนี่ยเราก็ เลือกติดต่อเท่าที่จําเป็นเนาะหลีกเลี่ยงนะคะแล้วก็อย่าไปโฟกัสมากค่ะแล้วก็ไปใช้เวลาและให้ความสําคัญกับคนที่ดีต่อเราก็จะดีกว่านะคะถ้าไม่สามารถตัดคนท็อกซิกออกจากชีวิตได้นะก็อย่าไปให้ความสําคัญกับเขามากนะะักค่ะข้อที่4ค่ะ เลิกวัดค่าตัวเองจากการที่ต้องเป็นคนที่ดีขึ้นนะคะตอนนี้ก็เรียกว่าเป็น,ปนอะไรที่แบบแพร่หลายมากแล้วที่ทุกคนจะต้องแบบพัฒนาตัวเองให้เป็นคนที่ดีขึ้นนะคะซึ่งซึ่การเป็นคนที่ดีขึ้นมันก็มันก็ดีอยู่แล้วแหละนะคะมีความสุขมากขึ้นหนะ้าที่การงานดีขึ้นออกกําลังกายสุขภาพดีขึ้นนะคะหรือพัฒนาความสัมพันธ์คนรอบข้างได้ดีขึ้นสื่อสารได้ดีขึ้นนะคะก็เป็นเรื่องที่ควรทำถ้าทำแล้วทำให้เราสึกภูมิใจในตัวเองนะคะมีเห็นคุณค่าตัวเองมากขึ้นแล้วมีพลังในการใช้ชีวิตมากขึ้น แต่ในทางกลับกันค่ะการพยายามมากเกินไปจนเป็นการกดดันตัวเองไม่เคยพอใจในสิ่งที่ตัวเองเป็นเลยนะคะเห็นคนอื่นดีกว่าตัวเองเสมออยากจะดีขึ้นเรื่อยๆจนเป็นคนแบบติดดีอะคะ่ะอะไรก็ไม่พอใจยังไม่รู้เลยว่าจริงๆแล้วอะสุดที่พอใจในตัวเองอยู่ที่ตรงไหนนะคะมันก็ทําให้เรารู้สึกเบิร์นเบิร์นเอาได้นะ,ะลองถามตัวเองว่าเราพัฒนาตัวเองเพื่อให้ตัวเองดีขึ้นหรือพยายามทําเพียงเพื่อให้คนอื่นยอมรับในตัวเรามากขึ้น ะะถ้าเราวัดคุณค่าของตัวเราเองจากการมองของคนอื่นเนี่ยมันจะไม่มีจุดสิ้นสุดเลยนะเพราะว่าเราจะไม่สามารถทำให้ทุกคนพอใจและชื่นชมเราได้ตลอดเวลาดังนั้นนะคะเพียงแค่พอใจในสิ่งที่ตัวเองเป็นอยู่ในวันนี้เราก็จะมีความสุขแนในทันทีแล้วค่ะก็เลิกวัดค่าตัวเองจากการที่บอกตัวเองว่าต้องเป็นคนที่ดีขึ้นนะคะก็พอใจกับวันนี้แหละแต่ถ้าพรุ่งนี้มันดีกว่าก็คือถือว่าเป็นกำไรแล้วกันนะคะแต่ว่าณวันที่เป็นอยู่ก็ก็ดีแล้วนะคะ ข้อที่5ค่ะข้อสุดท้ายนะอย่าเอาความสุขไปผูกกับตัวชีวิตของเป้าหมายคือหากเรายังไม่ถึงเป้าหมายเนี่ยเราจะบอกว่าเราก็ยังไม่มีความสุขเนี่ยมันมันจะยากแล้วเพราะในชีวิตเรามันอาจจะไม่ได้เป้าหมายทุกอย่างที่เราต้องการอย่างนั้นจริงๆนะคะแต่ระหว่างทางเนี่ยเราสามารถเก็บเกี่ยวอะไรดีๆได้อีกเยอะเลยหรือว่าเราอาจจะไปเก็ตเป้าหมายอื่นๆซึ่งเป็นเบนฟิตที่อาจจะดีกว่าด้วยซ้ำกว่าเป้าหมายแรกด้วยซ้ำนะคะอย่างเช่นเราอยากเป็นคนรูปร่างดีนะเราก็คุมอาหารออกกําลังกาย แต่ก็ยังไม่ถึงเป้าหมายรูปร่างที่เราพอใจสักทีเนี่ยเราอยากจะเป็นแบบหุ่นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยนะจนลืมไปว่าแค่เราเป็นคนสุขภาพแข็งแรงนะคะผลพลอยได้จากการออกกําลังกายมันต้องแข็งแรงอยู่แล้วเลือกๆกินอ,อ,อาหารแล้วก็ตอนนี้ก็ไม่เจ็บป่วยนะแค่เราไม่เจ็บป่วยเนี่ยก็ถือว่าถือว่าเป็นเรื่องที่ที่ดีกว่ากว่าคนทั่วไปแล้วเนาะแล้วก็ควรจะมีความสุขกับกับตัวเองได้แล้วนะคะแล้วก็ถ้ามันเดินไปถึงเป้าหมายนั้นได้นะคะก็ดีถ้ามันไม่ได้เนี่ยก็ควรจะพอใจกับสิ่งที่มีอยู่ไว้ก่อนนะคะ หรือเราอยากเป็นคนร่ำรวยมีทรัพย์สินมูลค่าที่ตั้งเป็นเป้าหมายว่าอยากมีเงินเท่านั้นเท่านี้อย่างเงี้ยอยากมีชีวิตแบบนี้อยากมีหน้าที่ตำแหน่งหน้าที่การงานแบบนั้นเนี่ยเราเป็นคนพยายามสร้างเนื้อสร้างตัวก็ก็ดีแล้วแต่ลืมนึกไปว่าจริงๆการแค่มีงานทาอะค่ะแค่มีงานทํามีโอกาสในชีวิตหลายๆอย่างที่ดีกว่าคนอื่นแล้วก็ได้ทํางานที่รักหรือว่าได้ใช้ชีวิตครอบครัวแบบมีเวลาพร้อมหน้าพร้อมตาเนี่ยมันมีอะไรเยอะมากที่ที่เราจะเก็บเกี่ยวระหว่างทางในการใช้ชีวิตเราก็สามารถจะมีความสุขกับวันนั้นได้แล้วกับววันนนี้้้ไดและะค คือหากยังไม่ถึงเป้าหมายระหว่างทางก็มีความสวยงามให้ชื่นชมอีกมากมายถึงแม้ไม่ได้เป้าหมายนั้นมาเลยนะคะแต่เราก็ควรจะหาความสุขได้จากสิ่งที่มีอยู่อีกหลายสิ่งตรงหน้าได้แล้วนะคะอย่าผูกกับเป้าหมายเพราะถ้าไม่ได้เป้าหมายแล้วเราจะมีความสุขเนี่ยทีนี้ก็ลําบากแล้วนะค่ะทั้ง5ข้อนี้นะคะคือการถอดลดละสิ่งที่บั่นทอนความสุขออกจากตัวเราค่ะความสุขไม่ใช่การแสวงหาสิ่งที่มาเพิ่มเติมเข้ามานะคะเราคิดว่าอยากมีความสุขต้องไปทําอะไรให้ตัวเองมีความสุขอะคะแต่ ไป,ไปหาอะไรเพิ่มอย่างเงี้ยไปทานอาหารให้อร่อยไปซื้อของมาให้ตัวเองมีความสุขอ่ะแต่ความสุขจริงแล้วมันมันเกิดขึ้นไจากภายในอยู่ที่วิธีคิดของเรานะคะแล้วก็อยู่ที่เราเลือกนะคะสามารถเกิดขึ้นได้ทันทีที่เราตัดบางสิ่งบางอย่างออกไปค่ะก็ขอบคุณนะคะที่ติดตามเงินทองต้องวางแผนนะคะแล้วก็มาพบกันใหม่ ep หน้านะคะสวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามเงินทองต้องวางแผนค่ะอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาด EP ใหม่ๆนะคะท่านสามารถติดตามในรูปแบบของ podcast ได้ทาง Spotify, Podbean, Google Podcast, Apple Podcast โดย search คำว่าเกตพิชยาพัฒเงินทองต้องวางแผนค่ะท่านที่ชอบอ่านบทความนะคะก็สามารถติดตามได้กันใน Bloggit ค่ะ search คำว่าเงินทองต้องวางแผนและพบกัน EP ถัดไปค่ะสวัสดีค่ะ